ดีเจเพชรจ้าเปิดปากพูดครั้งแรกหลังเลิกกับนิวเคลียร์ล่าสุดเพชรจ้าได้ออกมาเปิดใจในรายการคุยแซ่บโชว์ซึ่งทางเพชรจ้านั้นได้เผยถึงสาเหตุที่เลิกรากับอดีตภรรยาเป็นครั้งแรกพร้อมพูดถึงความรู้สึกในวันที่เจ็บดีเจเพชรจ้ากลับมาโสดแล้วเต็ม 100% ล้านเปอร์เซ็นต์ชีวิตคนโสดมันไม่ได้เสพมาเป็น10ปีแล้วมันเริ่มมาจากตอนนั้นที่เป็นโควิดแล้วทุกคนอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วตอนนั้นยังไม่ได้เลิกกันเราก็กลับมาบ้านคนเดียวเพราะว่าภรรยาและลูกอยู่ที่โรงพยาบาลเราติดโควิดไปก่อนเลยหายก่อนเลยกลับมาบ้านอยู่บ้านคนเดียวบ้านร้างอะเหลือเราแค่คนเดียวเพราะแม่บ้านก็ติดหมดตอนนั้นเหมือนเรารู้สึกว่ามันคือชีวิตอีกแบบนึงเหมือนได้กลับไปเป็นเด็กมหาวิทยาลัยอยากกินอะไรก็สั่งมาเดินไปเล่นฟิตเนสเปิดเพลงเสียงดังเราก็รู้สึกว่า feel แบบนี้ก็ดีไปอีกแบบเหมือนย้อนกลับไปผ่านไปผ่านมาความรักของผมมันก็มาล็อกปอกแปกไปเรื่อยจนโอเคจบมาเป็นโสดมันก็เหมือนกับได้เป็นเด็กมหาวิทยาลัยอีกครั้งหนึ่งงั้นแสดงว่าตอนนี้ทุกวันนี้ happy happy แล้วครับก็มีช่วงแรกที่ hurt hurt เราคบกันมา10ปีพอเปลี่ยนสถานะก็เป็นคู่ที่ทุกคนลุ้นมาตลอด10ปีเราก็เสียดายนะแต่ทั้งคู่ช่วยกันประคับประคองกันมาเรื่อยตรงหาจุดที่จะไม่มีการทะเลาะกันซึ่งจุดนี้ดีที่สุดจุดที่ hurt ที่สุดคือยังไงนั่ง drink คนเดียว17วันติดในห้องครัวตอนที่นั่ง drink อดีตภรรยาก็ไปไปมามาตอนนั้นส่วนใหญ่ทะเลาะกันเรื่องอะไรมันจุกจุกจิกจิกไม่มีสาระเลยสำหรับเราคือไม่ได้เรื่องแต่ความคิดคนสองคนมันไม่เหมือนกันบางคนอาจจะทนกับการทะเลาะได้อีกคนอาจจะไม่ชอบการทะเลาะไม่ใช่เราปล่อยผ่านแต่เราแก้นิสัยกันไม่ได้สักทีเราเลยลองขยับสถานะใช้เวลาเป็นปีให้มันลงล็อกมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆจนล็อกสุดท้ายเราตกลงกันแบบนี้ว่าเป็นแบบนี้ดีกว่าไม่โกรธกันไม่ได้ทะเลาะกันอีกต่อไปตอนนี้สถานะของเพชรจ้าก็คือเป็นห่วงเป็นใยกันแต่ไม่ใช่ฐานะคนรักกันแล้วจริงๆความรักของผมมันก็แปลกๆรักเขาเหมือนลูกเพราะเขาเคยบอกว่าชอบผู้ชายที่เหมือนพ่อเราก็เลยสวมบทบาทแทนพ่อดูแลเขาเหมือนพ่อเลยแล้วก็ได้พ่อจริงแต่มันก็อาจจะไม่ work ก็ได้ผู้หญิงอาจจะอยากได้แฟนไม่ได้อยากได้พ่อเพิ่มและอีกอย่างผมเป็นคนหัวโบราณเวลาใส่ชุดบิกินี่เราก็จะมีหวงแบบใส่แล้วโป๊ไปหรือเปล่าเราชอบดูชอบมองนะแต่ถ้าเป็นแฟนเราก็คือหวงเหมือนเรามีของอะไรสักอย่างที่รักมากเราก็จะดูแลเป็นพิเศษเราก็จะถนอมคือเราอยากมีความพิเศษอยากเห็นคนเดียวอยากให้เขาเป็นของเราคนเดียวไม่อยากแชร์กับใครก็นั่นแหละเรียกว่าคนหัวโบราณขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ